สวัสดีค่ะพี
สวัสดีค่รับ
ดีค่ะ วันนี้ไม่ถามดีกว่าว่ามั่นใจหรือเปล่า ต้องมั่นใจอยู่แล้ว
มั่นใจมั่นใจ
มั่นใจอยู่แล้วแต่ว่าเหมือนจะต้องไปพักผ่อนเพิ่มนิดนึง
ก็ปกติเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ช่วงหลังพยายามทำตัวเองให้พูดน้อย
แล้วแล้วไปรอบนี้นี่คือไปป้องกันแชมป์
ป้องกันแชมป์
แล้วมีรู้ทางหนีทีไล่ทางนู้นเป็นยังไงบ้าง
ก็ก็ที่ต้องระวังมีอยู่แค่สองคนสองสามคน
ใครที่แบบ
ถ้าถ้าไม่เจอกันรอบแรกๆก็เจอกันรอบแรกก็
ครับ
วัดดวง
อืม
ถ้าเกิดเจอกันรอบลึกก็ต้องไปใช้ ความสามารถตรงนั้นว่าทำยังไงจะให้ผ่าน
อืม แล้ว ช่วงที่ซ้อมนี่ได้ได้ซ้อมกับโค้ชต่ายด้วยหรือเปล่าคะหรือว่า
ครับครับ
คือซ้อมเข้า
อาจารย์ก็มีแนะนำเทคนิคบางลูกที่ที่ ที่
เป็นความรู้ใหม่
ใช่ไหมเหนือชั้นอะไรพวกนี้ครับ ก็มี
แล้วเป็นลูกลูกไหนที่แบบว่าคิดว่าได้ได้เพิ่มมาจริงๆแกะที่เคย
มี
ไม่ไม่เคยมีแล้วบอกว่าได้ศึกษามาจาก
ก็ไม่มี
ช่วงก่อนหน้า
พอพอพอรู้บ้างแล้ว แต่อาจารย์มาแนะนำอีกทีหนึ่งก็อาจจะมีเทคนิคเรื่องเรื่องการใส่ไซส์แล้วใช้ สะพานมือเป็นตัวกำหนด แต่โดยที่ตัวเองแทงเมื่อก่อนใช้ความรู้สึกแทง
แล้วรอบรอบที่ไปครั้งนี้นี่ตื่นเต้นน้อยลงไหมคะหรือว่า
เออเนี่ยตื่นเต้นน้อยลง
ยังตื่นเต้นเท่าเดิม น้อยลงนะคะ
น้อยลง ไม่มีครั้งครั้งแรก ที่ไปแข่งรัสเวียตื่นเต้นวันแรกเท่านั้นเอง
อืม
วันชิงตื่นเต้นไหมก็ตื่นเต้นแต่ก็ เกมเข้าข้างก็เลยทำให้ตื่นเต้นน้อย
แล้วมีอะไรที่แบบว่าฝากแฟนชาวไทยให้
อืม ฝาก เพื่อนๆแล้วก็พี่ๆน้องๆที่คอยติดตามผม คอยเป็นกำลังใจให้ ผมจะทำให้ดีที่สุด แล้วก็ขอขอบคุณที่อุตส่าห์คอยติดตามมาหลายๆเรื่อง ขอขอบคุณมาก
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวคิวทองจะคอยรายงานข่าวให้แฟนๆฟังเรื่อยๆติดตามให้กำลังใจเรื่อยๆนะคะ
ครับผม ครับ ครับ
ขอให้โชคดีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ